รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับได้ไปเป็นตัวแทนรับร่างแรงงานไทยที่เสียชีวิตหลังจากที่ถูกควบคุมตัวไว้อยู่ที่ฉนวนกาซาครับโดยหลังจากนี้ก็จะมีการส่งศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับซึ่งล่าสุดทางด้านคุณตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมกับผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยได้เดินทางไปรับร่างคุณสนธยาที่เป็นแรงงานที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาแล้วก็ถูกจับไปเป็นตัวประกันตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหลังจากที่ร่างของแรงงานไทยเคลื่อนมาถึงก็มีพิธีวางพวงหรีดไว้อาลัยนำโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานตัวแทนจากกระทรวงการต่างประเทศและจากทางเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยก่อนที่จะเป็นการยืนไว้อาลัยสงบนิ่งหนึ่งนาที ซึ่งหลังเสร็จสิ้นพิธีได้มีการเคลื่อนร่างคุณสนธยาแรงงานไทยที่เสียชีวิตกลับไปที่บ้านเกิดที่จังหวัดหนองบัวลำพูเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป โดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าหลังจากนี้ต้องดูแลในส่วนของการเยียวยาและสิทธิประโยชน์ต่างๆอย่างเต็มที่ซึ่งตอนนี้ได้ดำเนินการไปแล้วบางส่วนทั้งเงินช่วยเหลือที่เป็นค่าชดเชยการไว้ทุกข์ประมาณ แปดหมื่น บาทค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพจ่ายตามจริงไม่เกิน สี่หมื่น บาทเงินชดเชยแบบรายเดือนอยู่ที่เดือนละประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเงินช่วยเหลือประจำปี สี่หมื่น บาทเงินช่วยเหลือในส่วนของค่าเล่าเรียนบุตรเงินช่วยเหลือทางจิตวิทยานอกจากนี้ยังมีเงินชดเชยกรณีถูกเลิกจ้างหรือที่เรียกกันว่าปิซูอิมที่ตอนนี้อยู่ในระหว่างการติดตามขอรับเอกสารที่เกี่ยวข้องจากทางทายาท ขณะที่ในส่วนของกระทรวงแรงงานก็จะจ่ายเงินสิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวข้องทั้งในส่วนของกรมการจัดหางานกรณีการเสียชีวิตในต่างประเทศเป็นเงิน สี่หมื่น บาทในส่วนของสำนักงานประกันสังคมที่เป็นสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพที่เตรียมมอบให้กับทายาทอีก หนึ่งหมื่นสี่สิบสอง บาทรวมไปถึงเงินช่วยเหลือกรณีฉุกเฉินสำหรับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบในอิสราเอลในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อีก สามพัน บาทนี่ก็เป็นเงินช่วยเหลือและเงินชดเชยในเบื้องต้นสำหรับครอบครัวแรงงานไทยที่เสียชีวิตในต่างประเทศครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ